เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะและช่วงนี้นะคะเราก็จะมาตามกันกับสถานการณ์การประท้วงของกลุ่มผู้ค้าตลาดนัดสวนจตุจักรเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากันค่ะ
ค่ะโดยทางด้านของนายสงวนดำรงไทยนะคะประธานสหกรณ์ผู้บริการผู้ค้าตลาดนัดจตุจักรค่ะได้ออกมาเปิดเผยในวันนี้นะคะว่าในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาได้มีการนัดประชุมถึงทิศทางผู้ค้าตลาดนัดสวนจตุจักรที่ห้องสุโขทัยณศูนย์การค้า เจ เจ มอ ซึ่งในการประชุมดังกล่าวนี้ก็จะมีการหารือกันเกี่ยวกับราคาค่าเช่าแผงค้า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อเดือนค่ะและก็ค่าธรรมเนียมการทำสัญญา ห้าหมื่น บาทด้วยโดยทางด้านของพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะกำกับดูแลการรถไฟแห่งประเทศไทยและตลาดนัดสวนจตุจักรโดยทางด้านของนายประเสริฐอัตนันท์รองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่การรถไฟได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะในขณะที่ล่าสุดนะคะกลุ่มผู้ค้าจตุจักรนะคะจำนวนกว่า ห้าร้อย คนก็ได้มีการประท้วงนะคะปิดถนนเนื่องจากว่าไม่พอใจนะคะเพราะว่าพอถึงเวลาการประชุมทิศทางผู้ค้าตลาดนัดสวนจตุจักรนั้นปรากฏค่ะว่าพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกลับไม่มาตามนัดนะคะซึ่งทางนี้ก็เชื่อกันละค่ะว่าการชุมนุมดังกล่าวนั้นนะคะไม่น่าจะยืดเยื้ออะไรเนื่องจากมีการประสานงานไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วเพื่อที่จะให้มีการจัดส่งตัวแทนมาเจรจากับผู้ชุมนุมค่ะ
ค่ะแต่ทั้งนี้นะคะในส่วนของข้อเรียกร้องต่างๆที่มีการเรียกร้องกันออกมานะคะก็มีดังต่อไปนี้ค่ะคือหนึ่งขอให้มีส่วนร่วมในการบริหารตลาดโดยขอให้มีการเลือกตั้งหัวหน้าโครงการให้เสร็จสิ้นนะคะภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะและข้อเรียกร้องที่สองก็คือขอให้ระงับประกาศราคาใหม่ของทางการรถไฟแห่งประเทศไทยจนกว่าจะมีคณะกรรมการชุดใหม่ที่มีการเลือกตั้งและข้อที่สามค่ะคือขอสัญญาเป็น สามสิบ ปีจากเดิมที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยกำหนดให้มีเพียง สาม ปีเท่านั้นค่ะ
ค่ะและทั้งนี้นะคะจากงานศึกษานะคะจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเศรษฐกิจนอกระบบและก็ธุรกิจใต้ดินในประเทศไทยนะคะอย่างอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็เปิดเผยค่ะว่าได้พบว่าผลประโยชน์นะคะและก็เม็ดเงินที่ไหลเวียนอยู่ในตลาดจตุจักรนะคะทั้งถูกกฎหมายและก็ผิดกฎหมายนั้นถือได้ว่าเป็นขุมทรัพย์ผลประโยชน์จำนวนมากมายมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะซึ่งก็ถือว่าที่ผ่านมานั่นเองนะคะมีการกำหนดราคาค่าเช่าแผงของทางกทมนั้นต่ำกว่าราคาตามธรรมชาติในตลาดหรือราคาที่เป็นจริงในตลาดค่อนข้างมากค่ะโดยค่าเช่าแผงของกทมก็อยู่ที่ราว ห้าร้อย บาทต่อเดือนในขณะที่มีผู้ค้าต้องการแผงจำนวนมากนะคะจึงเกิดการเช่าในช่วงหรือว่ามีการเช่าต่อกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ค้าทั้งหมดโดยค่าเซ้งแผงในตลาดนัดจตุจักรนะคะก็ตกราวแผงละ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท ซึ่งก็เท่ากับว่าราคาค่าเช่าช่วงสูงกว่าราคาค่าเช่าตามกฎหมายราว สิบสองถึงสี่สิบ เท่าเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งค่าเซ้งแผงเหล่านี้นะคะก็เป็นเงินนอกระบบเข้ากระเป๋าอย่างผู้มีอิทธิพล และก็ผู้มีอำนาจรวมไปถึงผู้ที่ได้รับสิทธิผูกขาด มีมูลค่าไม่น้อยกว่า หกพันสามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะทางอาจารย์สังสิทธิ์ค่ะยังได้มีการประเมินเอาไว้อีกด้วยนะคะว่าค่าเช่าการทำสัญญาใหม่นะคะกับผู้เช่าช่วงซึ่งมีอยู่กว่า หกพันสามร้อย แผงด้วยกันนะคะที่ต้องการจะทำสัญญาเช่าโดยตรงกับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยคือถ้าหากว่าผู้บริหารดำเนินการไม่โปร่งใสแล้วก็นะคะจะเกิดปัญหาเรื่องของเงินใต้โต๊ะในการเข้าไปทำสัญญาในลักษณะแบบนี้นะคะก็จะอยู่ประมาณ ห้าแสน ห้าแสน บาทนะคะต่อแผงซึ่งก็จะเห็นได้ว่าค่าธรรมเนียมใหม่ที่เรียกเก็บนั้นนะคะยังถือว่าต่ำกว่ามูลค่าเงินนอกระบบที่มีการประเมินเอาไว้อีกด้วยค่ะ
และทั้งนี้นะคะนอกจากค่าเช่าแผงแล้วค่ะก็ยังมีในเรื่องของเงินที่ผิดกฎหมายอีกมากมายนะคะที่นักการเมืองผู้ที่มากลุ่มอำนาจสามารถที่จะหาผลประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าปรับที่ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเรียกเก็บจากแม่ค้าที่ไม่มีแผงถาวรค่ะอย่างเช่นพ่อค้าเร่รถเข็นต่างๆนะคะซึ่งในวันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะก็มีราวห้าร้อยรายต่อวันนะคะจากค่าปรับรายวันวันละสามร้อยบาทก็กลายเป็นค่าเช่าที่ผิดกฎหมายราว สิบสี่ล้านสี่แสนบาทต่อปีเลยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีค่าเช่านะคะการจัดงานอีเวนต์อีกด้วยนะคะครั้งละประมาณ สามแสน บาทนะคะก็ตกราว สิบสี่จุดสี่ ล้านบาทต่อปีและยังมีค่าเช่าห้องน้ำสาธารณะอีกนะคะประมาณ สองแสน บาทต่อวันนะคะคือในช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าประมาณ สี่แสน บาทต่อสัปดาห์นั่นเองถ้าจะคิดเป็นเดือนก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต่อเดือนค่ะหรือราวนะคะ สิบเก้าจุดสอง ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะทางด้านของอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ก็ยังประมาณการไว้ด้วยนะคะว่าปัจจุบันนั้นมีผลประโยชน์ในลักษณะนี้อยู่ในตลาดนัดจตุจักรไม่น้อยกว่า สิบ ประเภท ซึ่งก็คิดเป็นเงินนอกกฎหมายประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะและสำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่ตลาดนัดสวนจตุจักรจะเป็นอย่างไรนะคะเราจะไปติดตามการรายงานสดผ่านดาวเทียมจากคุณอโนไทยสกุลทองนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ที่นั่นเพื่อที่จะรายงานสดให้เราได้รับทราบกันแล้วนะคะแต่ดูเหมือนว่าเนี่ยนะคะช่วงนี้ทางสัญญาณดาวเทียมนั้นยังไม่พร้อมที่จะนะคะได้รายงานกันเข้ามาเพราะฉะนั้นเราเบรกกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคงจะได้ตามรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวล่าสุดของบรรดาผู้ชุมนุมที่ตลาดนัดสวนจตุจักรกันค่ะ